สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เรานะคะก็จะมาทำละครสั้นเรื่องอะไรดีคะ เรื่องเรื่อง คนจับเด็กนะคะ ไปดูได้เลยนะคะ โอ้ยวันนี้ฉันว่าจะไปซื้อของกินสักหน่อย เอ๊ะนั่นมันทำไมคนเขาใส่เสื้อดำล่ะเนี่ย หรือว่าจะเป็นคนจับเด็กนะ แอบดูดีกว่าอ่าคุณน้าจะพาหนูไปไหน ฉันจะพาแกไปฆ่าไง ในโรงจับเด็กนะ แกก็วิ่งเดินตามฉันมาดีแล้วกันนะ อย่าให้ใครสงสัยละกัน อยู่ด้านหลังโรงทานนี้ แกอย่าทำให้ใครสงสัยนะ เข้าใจไหม เข้าใจค่ะ และอย่ากรีดร้องไปไหนเด็ดขาด แกก็มานั่งอยู่ตรงนี้เลย มานั่งขอทานอยู่ตรงนี้เลยนะ โอเคไหม ถ้าไม่ได้ตังค์เยอะนะ ฉันจะตีแกแน่เด็กบ้า อย่าให้ฉันรู้นะว่าแกจะเดินหนีไปไหนอ่ะ ถ้าฉันมาดูอีกทีนะ แกไม่ได้เห็นสักบาทนะ ฉันจะตีแกแน่ และพาแกไปจับแขนด้วย อุ๊ยคนมาแล้วคนมาแล้ว ฉันต้องรีบเดินไปแอบก่อน โอ้ยไปตายแล้ว แต่แล้วตรงนี้ก็มาโรงพยาบาลเข้ามาอีก ดีนะหมอไม่เห็น กลับบ้านดีกว่า เอ๋หนูนั้นหายไปไหน นี่ไงหนู คุณน้าช่วยหนูด้วยค่ะ มีอะไรเหรอจ๊ะ ก็มีคนมาจับหนูมาค่ะแล้วให้มาขอทาน น้ารู้แล้วจ้ะ น้าแอบตามหนูมาจ้ะ ไปไปไปรีบไปเดี๋ยวโจรนั้นจะมาเห็นเข้า <coughs> แล้วคุณน้ามาช่วยหนูทำไมล่ะคะ ก็น้าบ้านน้าอยู่หลังที่มีรถสีชมพูรถยนต์รถเก๋งสีชมพูอยู่อะ ชื่อรถอะไรเหรอคะ มันชื่อรถมิกกี้เมาส์จ้ะ เอิ่ม เดี๋ยวหนู ไปกินของกับน้านะ นี่หนูมาตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วนะ ก็มากินตั้งแต่ โอ้ยตายแล้ว หนูมากินหนูก็มาขอทานตั้งแต่เมื่อคืนแล้วล่ะค่ะ <coughs> น่าสงสารจริงๆ แม้ฉันก็อยากจะรู้นะว่าไอเด็กนั่นมันได้เงินสักเท่าไหร่เชียว อื ได้เห็นเยอะ ฉันจะได้เอาไปซื้อเหล้าที่ฉันอยากจะกิน <laughs> อ้าวเฮ้ยไอเด็กนี่มันหายไปไหนวะ โอ้ยทำไมดีเนี่ย เฮ้ย ให้มาขอทานแล้วใครไม่ช่วยมันเนี่ย ปากจริงๆ ว่ามีคนแอบมาช่วยมัน เอ๊ะ นี่มาอีเด็กนั่นนี่นะ อี ยายเด็กผู้หญิงผมสั้นใส่เสื้อสีชมพูที่มีที่คาดผมใส่หมวกด้วย ต้องเจอฉันแล้วแหละ เออสวัสดี สวัสดีค่ะ มีอะไรเหรอคะ คุณนะนั่นมันคนที่จับหนูมาเนี่ยค่ะ อะไรล่ะ มีอะไรเหรอคะ เอิมพอดีนั่นมันลูกผมนะครับ ผมขอลูกผมคืนนะครับ นี่พ่อหนูเหรอจ๊ะ เปล่าค่ะ อ้าวลูกทำไมจำพ่อไม่ได้แล้ว จำพ่อไม่ได้ค่ะ งั้นเดี๋ยวไปสถานีตำรวจกับน้าไหมจ๊ะ น้าว่าพ่อหนูต้องอยู่ที่สถานีสถานีตำรวจแน่นอน พาคุณพ่อหนูไปด้วยดิ เผื่อตำรวจจะได้ช่วยตามหาแม่ที่แท้จริงของหนู คุณไปด้วยไหมคะ ฉันจะแจ้งความด้วย เออเออไม่ไปอะครับ ไม่ไป จะไปด้วยไหมคะ ไม่ไปครับ ไม่ไป โอ้ย ไอ้นี่มันก็โหดร้ายจริงๆเลยนะเนี่ย แหม ถ้าฉันรู้นะว่าบ้านแกอยู่ไหน ฉันจะไปเอาเรื่องถึงบ้านเลยแหละ ถ้าฉันรู้ว่าบ้านไอ้ผู้หญิงเสื้อสีชมพูผมสั้นนั่นอยู่ไหน ฉันน่ะจะไปจัดการมันเดี๋ยวนี้เลยแหละ โดยที่ไม่มีเด็กนั่นอยู่ มันก็ไม่มีพ่อแม่ซะด้วยแหละ ได้ข่าวว่ามันไม่มีพ่อแม่ พ่อแม่มันเสียไปนานแล้ว โอ้ย หนูจ๊ะ ไม่ต้องกลัวแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวนะ พาไปหาพี่ของหนู บ้านของหนูอยู่แค่ตรงนี้เองค่ะ ตรงนี้เหรอจ๊ะ ขอบคุณนะคะคุณน้าที่ช่วยดูแลหนู ไม่เป็นไรจ้ะ หนูล็อกประตูอะไรให้หมดเลยนะ เผื่อไอ้โจรนั้นมันจะรู้ว่าบ้านหนูอยู่ไหนค่ะ ขึ้นไปบนห้องดีกว่า ล็อกประตูเสร็จแล้ว น่ากลัวชะมัดเลยแหละไอ้โจรนั่น โจรหน้าบาดหรือเปล่าไม่รู้ อืมแหม บ้านมันอยู่ไหน ถ้าฉันรู้นะฉันจะเอามัดให้เข้าคุกไปเลย วันนี้ว่าจะไปเดินเล่นสักหน่อย เอ๊ะ มีคนอะไร นั่นมันโจรไอ้นั่นดีกว่า แอบเดินไปดีกว่า แอบย่องย่องไป เอ๊ะ ใครอะ แม่ เฮ้ย จะพาฉันไปไหน ฉันมีแรงเยอะนะ อย่าคิดนะว่าฉันไม่มีแรงอะ จะพาแกไปส่งตำรวจ ไม่นะไม่ ต้องเดินตามฉันมาให้ได้ ไม่จะไม่ยอมให้ฉันให้ตัวของฉันเองไปถูกตำรวจ เนี่ยบ้านของเด็กผู้หญิงคนนั้น แกปล่อยฉันนะฉันจะไปจับมัน นู่นพ่อเขาอยู่นะพ่อเขาเป็นตำรวจนะเว้ย อีกไม่จับแล้วใครเหรอคะ คนนี้เป็นโจรจับเด็กค่ะ ช่วยแจ้งตำรวจหน่อยนะคะ ไปแจ้งเองนะคะ พอดีพวกฉันสองคนนี้รีบจะ ได้ค่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวก็อยากไปจับแล้วแหละ คุณตำรวจคะ คุณตำรวจ สวัสดีจ้ะ ว่ายังไงจ๊ะ นี่มันเป็นโจรหน้าบาทที่จับเด็กอะจ้ะ เดี๋ยวหนูพาเอาไปเดี๋ยวหนูพามันไปเข้าคุกเองนะคะ ไม่ต้องสอบปากคำอะไรหนูแล้วนะ นี่โจรหน้าบาทที่จับเด็ก ไม่ต้องสอบปากคำหนูแล้วนะ เข้าไปนั่งโง่ๆอยู่ในกรงเลยนะ ล็อกเลยค่ะคุณตำรวจ ล็อกเสร็จแล้วแล้วครับ โอ้ยแก พาฉันออกไปนะ ไม่ออก จะขังไว้กี่ปีดีครับ ขังสองสัปดาห์ค่ะ อุ้ย ตั้งสองสัปดาห์ ฉันตายดิ ไม่ได้กินข้าว ไม่เป็นไรครับ คุณตำรวจจะเอาข้าวไปให้ครับ เฮ้ย ไม่น่าจับเด็กเลยฉัน สำนึกด้วยนะสิ ฮ่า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  สำหรับวิดีโอนี้นะคะ ก็ เป็นยังไงแก ก็ต้องขอขอบคุณเกมซากุระด้วยนะคะ ที่ให้เอามาทำละครได้ทุกเรื่องทุกต่างเลยนะ ก็ต้องขอขอบคุณเกมซากุระนะคะ นี่เด็กอยู่ในนี้ค่ะ จะให้ดูนะคะ ดิฉันจะให้ดูเด็กค่ะ สวัสดีค่ะคุณนะ ต้องขอบคุณเกมซากุระด้วยนะคะ ที่ให้ พวกเรานะคะ ที่ทำละครในเกมซากุระนะ ต้องขอบคุณด้วยนะเกมซากุระ คือคนคนไหนที่สร้างต้องขอบคุณจริงๆเลยนะ แต่ว่าเขาจะสร้างไม่ได้ใหม่ได้ไง ต้องแบบว่า มีอะไรเนี่ยคือแบบมีใหม่เองหรือเปล่า นี่นะคะบ๊ายบาย